ซองนายดำ เด่นห้า ศูนย์ห้า หกห้า แปดห้า เก้าแปดห้า สามศูนย์ห้า ล่างเด่นศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ม้าวิ่ง บนห้ามาแน่ ห้าศูนย์ ห้าหก แปดห้า วิ่งล่างหกมาแน่ หกห้า หกแปด พระเอกตัวจริง เลิกบน แปดศูนย์สอง เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด เลิกล่าง หกหนึ่ง หกสี่ หกแปด มั่นใจอีกแล้วบน ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าเจ็ด แปดห้าเจ็ด หกห้าศูนย์ ล่าง สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่สามสมัย เก้าแปดหก สามสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หก แปดศูนย์ แปดหก เลขมงคลชัยบน หนึ่งห้า สี่ห้าศูนย์ เก้าห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าแปด ล่าง เด่น ศูนย์ เก้า สี่เก้า ห้าเก้า ศูนย์เก้า รวมหวยซอง คู่มือเสี่ยงโชค ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า สอง ซับในซอง บนเด่นหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หกหนึ่งห้า สองหนึ่งเก้า ล่างเด่นแปด แปดสาม แปดเก้า ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่านขอให้ร่ำรวยค่ะ